สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Motor Vibes ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ วันนี้เรามีรถที่หรูหราและทรงพลังมากๆมานำเสนอนั่นคือ Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นแค่รถสำหรับการเดินทางทั่วไป แต่ยังเป็นยานพาหนะสำหรับการผจญภัยแบบสุดขั้วที่ผสมผสานความหรูหรากับความสามารถในการลุยทุกเส้นทาง เริ่มจากการออกแบบ Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van รุ่นนี้มาพร้อมกับสีดำล้วนสุดคลาสสิก ให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง การออกแบบภายนอกนั้นโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Mercedes ที่ทันสมัยไฟเลดคู่หน้าที่สว่างชัดเจนแม้ในเวลากลางคืนตัวรถมีความสูงและล้อที่ใหญ่ถึง หก ล้อ ทำให้การขับขี่บนเส้นทางที่ขรุขระหรือภูเขาสูงเป็นเรื่องง่าย เมื่อมองจากด้านข้างเราจะเห็นรูปทรงที่ยาวและสมดุลของตัวรถ ห้องโดยสาร Camper ถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวาง สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์สำหรับการเดินทางระยะยาวได้อย่างลงตัว เส้นสายของตัวรถลื่นไหลและทันสมัย ทำให้รถคันนี้ดูไม่เหมือนรถตู้ธรรมดา แต่ดูหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของ Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van รุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายเลดสวยงามและทันสมัยประตูด้านหลังสามารถเปิดออกเพื่อเผยให้เห็นห้องพักภายในที่ออกแบบมาอย่างดี พร้อมพื้นที่นอนและพื้นที่เก็บของ การตกแต่งภายในใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังแท้และไม้เนื้อดีมีระบบไฟเลดแบบ ambient ที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นและหรูหรา มาพูดถึงการขับขี่กันบ้าง Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่ทรงพลังทำให้รถสามารถลุยทุกเส้นทางทั้งทางลาดชันถนนหินหรือแม้แต่เส้นทางที่เต็มไปด้วยโคลน การควบคุมรถทำได้ง่ายและมั่นคง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้สามารถรองรับน้ำหนักตัวรถและผู้โดยสารได้อย่างสมดุล ทำให้การขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายเป็นเรื่องสนุกและปลอดภัย นอกจากการขับขี่ที่ทรงพลังแล้ว Camper Van รุ่นนี้ยังมีเทคโนโลยีล้ำสมัยครบครัน ระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติบางส่วน ทำให้การเดินทางระยะไกลเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง ให้คุณเพลิดเพลินกับเพลงโปรดระหว่างการเดินทาง ภายในห้อง Camper มีความสะดวกสบายสูงสุดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งที่สามารถปรับเอนนอนได้เตียงนอนที่ออกแบบให้รองรับร่างกายได้อย่างสบาย ห้องครัวขนาดเล็กที่มีอุปกรณ์ครบครัน รวมถึงพื้นที่เก็บของที่สามารถใส่สัมภาระสำหรับการเดินทางไกลได้อย่างพอดี สิ่งที่ทำให้ Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van โดดเด่นกว่ารถ Camper ทั่วไป คือความสมดุลระหว่างความหรูหราและความสามารถในการลุยทุกเส้นทาง คุณสามารถใช้รถคันนี้สำหรับการเดินทางแบบครอบครัว หรือแม้กระทั่งสำหรับการท่องเที่ยวแบบผจญภัยในป่าหรือภูเขา รถคันนี้ถูกออกแบบมาให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบายและความปลอดภัย สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง Camper Van รุ่นนี้ก็สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าใช้เอง ระบบน้ำสะอาด ระบบเครื่องปรับอากาศสำหรับการนอนพัก หรือแม้แต่ชุดเก็บอุปกรณ์สำหรับกิจกรรม outdoor เช่นจักรยานหรือเรือพาย Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van รุ่น สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการความหรูหรา ความสะดวกสบายและสมรรถนะสูงในคันเดียวรถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบความผจญภัยและผู้ที่ต้องการความหรูหราในการเดินทาง สรุปแล้ว Mercedes-Benz หกคูณหก Camper Van รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ Camper ทั่วไป แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะในการลุยทุกเส้นทางทำให้ทุกการเดินทางของคุณเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ และทุกที่ที่คุณไปรถคันนี้จะพร้อมพาคุณไปสัมผัสความสนุกและความสะดวกสบายเต็มที่ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆของคุณรับรองว่าใน Motor Vibes เราจะนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับโลกของรถยนต์อย่างต่อเนื่อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปกับ Motor Vibes ที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์